สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นนะคะ กดใจกดตามกดแชร์ เป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ดวงโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ เลือกกองที่ใช่ที่สุดค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า เวลาคิดอะไรจะต้องคิดให้ดี คิดให้รอบคอบ คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ อย่าทำอะไรผีผาม และเวลาที่มีใครนะคะ มานินทาคุณก็ให้ปล่อยวาง ให้ปิดหูปิดตาไม่สนใจค่ะ อยากบอกว่าให้ระมัดระวังใจของคุณเอง อย่าเข้าไปวุ่นวายกับมือที่สาม หรือถ้ามีมือที่สามเข้ามานะคะ อย่าเผลอใจ ไม่งั้นคุณจะมีปัญหากับคนรักของคุณได้ค่ะ ต้องมีสตินะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร ต้องมีสติในการใช้ชีวิตค่ะ อยากบอกคุณว่าให้คุณหมั่นทำบุญ หมั่นทำกุศลให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นค่ะ ให้เสริมด้วยการทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเลือด หรือบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ นอกจากนั้นก็ทำบุญกับคนในครอบครัวนะคะ และชีวิตในเรื่องของการงานการเงินครอบครัวจะดีขึ้นค่ะ